สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สุดเศร้าเน็ตไอดอลสาวดับในวัยแค่ 25 ปี เว็บไซต์ต่างประเทศ รายงานข่าวเศร้าของเฉียนเฉียน เน็ตไอดอลสาวชาวจีนวัย 25 ปี เสียชีวิตลงแล้วด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา หลังจากที่เธอตรวจพบและเข้ารับการรักษามาเป็นเวลากว่า 1 ปี เรื่องราวของเธอทำให้สังคมตื่นตัวต่อภัยของโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร ด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยง และสัญญาณเตือนภัยที่ไม่ควรมองข้าม ตามรายงานของสื่อจีน เฉียนเฉียนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารชนิด Low-grade Gastric Adenocarcinoma ระยะสุดท้าย เมื่อเดือนมีนาคม 2567 และได้เข้ารับการผ่าตัดกระเพาะอาหารออกทั้งหมดในทันที แต่หลังจากการผ่าตัดเพียง1 เดือน มะเร็งได้กลับมาลุกลามอีกครั้งอย่างรวดเร็ว โดยเซลล์มะเร็งได้แพร่กระจายไปยังเยื่อบุช่องท้อง ทำให้อาการของเธอทรุดลง เน็ตไอดอลสาวเคยเปิดใจว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอมักจะไม่รับประทานอาหารเช้า มักจะงดมื้ออาหารหลักเพื่อลดน้ำหนัก ประกอบกับการใช้ชีวิตที่ไม่เป็นเวลา พักผ่อนน้อย และชื่นชอบการรับประทานอาหารรสจัดจ้าน เผ็ดร้อน ทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่า ปัจจัยเหล่านี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคร้ายของเธอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ